ของฟ้ามาแล้ว ช็อกโกแลตกับชีสเค้ก ครีเอทีฟสุดๆที่จุฬามีอยู่2ที่คือ Final Week อาทิตย์นี้ อันนี้คือ Final Week อาทิตย์หน้า อุปกรณ์จิ๋วของเขาในการอ่านหนังสือ โอ้โห แดดประเทศไทยทุกคน เหมือนเส้นแบบ What's in my bag? แว่น ผ้าเช็ดหน้าทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้ง ยางมัดผม กระเป๋าตังค์ ยาดม ยาหยอดตาแบบรายวัน อันนี้สำคัญมาก ฟ้าอยากให้ทุกคนพกเอาไว้ก็ดี แล้วก็ครีมทามือ ขนาดพกพา ลิปสติก ฟ้าเพิ่งรู้ว่าดองกี้สาขานี้มีร้านอาหารที่สั่งแล้วก็กินได้ก็เลยตัดสินใจมากิน อาหาร แบบปรุงดีกว่าอาหารกล่อง แล้วฟ้าก็สั่งเป็นแซลมอนเทริยากิมา อันนี้ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย หาราคาง่ายกว่า ของฟ้ามาแล้ว อิตาลากิมาส กินไหม ปลาแซลมอนกระจิ๋วจัง จิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม ตัวเล็ก คืออะไรรู้ปะ โอเคขึ้นมา ฟ้าซื้อรสช็อกโกแลตมา เพราะว่ามันเหลือ น้อยที่สุด ฟ้าเลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นรสชาติที่ขายดีที่สุด มันคือช็อกโกแลต แล้วด้านในตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนชีสเค้ก แล้วก็ด้านนอกสุดจะเป็นขนมปัง something ที่มัน แข็งๆ เอาไว้ห่อหุ้มช็อกโกแลตกับชีสเค้ก ฟ้าจะมาอัปเดต Skincare หน้าหนาว routine ปกติของฟ้าเลยคือจะเป็นตอนเช้า moisturizer กับ sunscreen ส่วนตอนเย็นจะเป็นแค่ moisturizer เข้าหน้าหนาวแล้วช่วงเนี้ยฟ้าแห้งมาก แสบไปหมดเลย แต่ว่าพอฟ้ามาใช้ตัวเนี้ย รอยแสบ รอยแดงที่มันขึ้นตรงหน้าฟ้ามันหายไปหมดเลย เช้ามาก ตอนเย็นฟ้าจะใช้เยอะกว่านี้นะ ฟ้า warm บนมือก่อน ฟ้าอยากให้ทุกคนสังเกตผิวฟ้ามากว่า อันนี้คือแก้มที่ทาแล้วกับหน้าผากที่ยังไม่ได้ทา สำหรับฟ้ามันต่างกันมากนะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดขนาดไหน ก็วาสลีนค่ะ ตัวเดิมฟ้าใช้มาตั้งแต่ปี1เรียนปี3เช้าเย็น เดี๋ยวฟ้าจะเตรียม ถุงยังชีพของฟ้าที่มีเครื่องสำอางไปด้วย เพราะว่าวันนี้สอบวันสุดท้ายแล้วทุกคน สอบเสร็จ แต่งหน้า แล้วก็ไปกินข้าว เย้ โลกมากจริงทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะมาบอกวิธีอ่านหนังสือสอบของฟ้าในรอบนี้ด้วย ฟ้าจะบอกว่าวิธีนี้ฟ้าจำแม่นมาก แต่ว่าต้อง เมื่อยมือนิดนึง ตะกี้เป็นขนตาฟ้าเอง หมายถึงว่าแบรนด์ขนตา ฟ้าเอามาฝากไว้ที่ ใส่ตรงนี้ไม่สวย เดินกลับ ที่จุฬามีอยู่2ที่คือ สหกรณ์จุฬาที่ศาลาพระเกี้ยว แล้วก็หอพักจุฬา ฟ้าทำอันนี้มาได้เกือบปีแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ได้เวลาบอกทุกคน ตอนนี้มีขายอยู่แบบออฟไลน์ประมาณ 38 แต่ว่าออนไลน์ยังไม่ได้เต็มรูปแบบขนาดนั้น คือฟ้าไม่ได้เล่น TikTok เลย เพราะว่าฟ้าไม่ค่อย ชอบสักเท่าไหร่ แต่ว่าคนเราควรเปิดใจ แล้วก็ เจอกันใน TikTok ปีหน้าค่ะ มากินที่นี่บ่อยมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ได้นั่งบาร์
คุณลูกค้าสั่งสองจานนะ
เดี๋ยวนี้เขาทำ marketing แบบนี้เลยอะ ครีเอทีฟสุดๆ โอเค <laughs> เอาใหม่ ฟ้าจะมาสรุปสำหรับการอ่านของฟ้าในเทอมนี้ตอน final ฟ้าจะสรุปวิชานั้นให้อยู่ในกระดาษ A4 แผ่นเดียว แล้วก็จากนั้นให้เขียนวันก่อนสอบ ให้คัดกระดาษ A4 แบบนั้น 3 รอบ แต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจเนื้อหาที่ตัวเองสรุปเข้าไปนะ ไม่ใช่เขียน keyword มาแล้วก็แบบ keyword นี้คืออะไร ไม่ใช่ ไม่ได้ แล้วก็ฝากแบรนด์ขนตาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ แล้วรุ่นพิเศษก็จะออกมาใหม่ คือรุ่นกาวสีดำเพื่อความเนียนที่มากขึ้น คลิปนี้ไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย